สถานการณ์โควิด -19 ในจังหวัดสระบุรีขณะนี้เริ่มคลี่คลายนะคะ แล้วก็มีการพร้อมเตรียมขยายกลุ่มรับวัคซีนในกลุ่มประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ คณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดสระบุรี หารือส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจนายอำเภอทั้ง 13 อำเภอ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ผู้แทนภาครัฐ ภาคเอกชนเข้าร่วม ที่ห้องประชุมพระพุทธบาท ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี และผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล โดยมีนายแมนรัตน์ รัตนสุคน ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธาน สำหรับการหารือในครั้งนี้ได้มีการมอบรางวัลการประกวดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านการจัดการสาธารณภัยดีเด่น ประจำปี 2564 ซึ่งองค์กรที่ได้รับรางวัลคือเทศบาลตำบลดอนพุธ มีการรายงานมาตรการเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 การประเมินรางวัลคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐ 4.0 ประจำปี 2564 การดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอเป็นต้น นอกจากนี้ยังได้ติดตามสถานการณ์โรคติดต่อของจังหวัดนะคะ ซึ่งขณะนี้มีผู้ป่วยโควิด -19 สูงเป็นอันดับที่ 12 ของประเทศ แต่สถานการณ์เริ่มคลี่คลายลง มีผู้เสียชีวิตสะสม 177 ราย การฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 อยู่ที่ 168,517 ราย เข็มที่ 2 จำนวน 84,677 ราย ต่อไปก็จะขยายกลุ่มฉีดวัคซีนในกลุ่มประชาชนทั่วไปนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอย่างเข้มงวด คือแคมป์คนงานก่อสร้าง โรงงานอุตสาหกรรมและตลาด ส่วนโรงพยาบาลสนาม 7 โคดโป่งก้อนเส้าที่ดำเนินการก่อสร้างใหม่ ขนาดนี้เสร็จแล้วนะคะ สามารถรองรับได้ 240 เตียง เป็นโรงพยาบาลสนามอีกแห่งที่มีความสมบูรณ์ ตอนนี้ก็เริ่มรับผู้ป่วยได้แล้วค่ะ